ลุยไปด้วยกันกับยีนคู่ใจสักตัว เสริมลุคอย่างมีคลาส ชัดเจนในตัวตน ดุดันอย่างมีสไตล์ไปกับ Big Blue Denim
สวัสดีครับผมพบกับผมออฟ Outer Biker นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในรายการของ Why Bike นะฮะทำไมต้องคันนี้ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะ หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับคุณมาโนชนะฮะ ซึ่งวันนี้เขาอะได้เปลี่ยนรถไปแล้ว เราจะมาคุยกันว่าทำไมถึงมาเป็นคันนี้ และคันที่ผ่านมาเคยขี่อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลยครับกับคุณมาโนช
ครับผมสวัสดีครับ คุณหน้าคุณตาผมอยู่นะครับ
อ่า
เพราะว่าก่อนอันนี้ผมก็จะขับ Royal Enfield ขับ ซี บี หกห้าศูนย์ แล้วก็ขับ Benelli สามร้อย นะครับแต่ตอนนี้ผมก็มาจบที่คันนี้แล้วนะครับผม
<laughs> ก่อนหน้านี้ที่ว่าเคยขี่มาเป็นยังไงทำไมถึงเปลี่ยนบ่อยจัง
ตอนแรกเลยขับคันแรกเลยครับ Benelli สามร้อย นะครับ ขับไปขับมาคือเจอแบบกระแสที่เขาพูดกันว่าเออมันมีปัญหาเรื่องเครื่องหรือเรื่องอะไรสักอย่างนี่นะฮะ
แล้วตอนที่เราขี่เจอไหม
แต่รถของผมไม่เจอนะครับไม่เจอไม่เจอไม่มี
อ๋อไม่เจอเหรอตอนนี้ขี่ไม่เจอเลย
แต่ทีเนี้ยมันอยากจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนมาแบบว่าพวกสี่สูบเสียงมันจะเพราะหน่อยใช่ไหมฮะอ่า
อ่าสี่สูบเสียงเพราะอยู่แล้วอ่า
เสียงมันจะเพราะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขายคันนั้นไปแล้วมาซื้อ ซี บี หกห้าศูนย์
อ๋อ ซี บี หกศูนย์ เอฟ
เป็นตัว naked
อ่า
แต่ก็ลองมาขับเปลี่ยนท่อแต่งจัดทรงดูเสียงแบบใส่ท่อแบบ Akrapovic
อ๋อ Akrapovic อ่า
อืมอ่าใส่ท่อ Akrapovic เสียงก็ผ่านด่านได้อยู่แต่
อ่า
ก็ตอบโจทย์ได้อยู่พักนึงครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันคือออกไปกับกลุ่มอะไรกับเขาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบเขาขับกันไหวเนาะ แต่เราเป็นคนที่แบบว่ารถแรงจริงๆแต่แบบชอบขับแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ขับไปเรื่อยๆแบบว่าต้องการแค่ว่าความแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไปกับกลุ่มที่ขับพวกนี้โอ้มันใส่กันยับเลยอ่ะ
คือพูดง่ายๆคือตอนที่ว่าไปออกไอ้ตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ มาเนี่ยการขับขี่ไม่ค่อยตอบโจทย์กับการใช้งานของเราถูกต้องไหม
ใช่แต่ถามว่าความชอบพวกเสียงเพราะนู่นนี่นะเออใช่
อ่า
แต่พอมาใช้งานจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ สุดท้ายแล้วเคยแบบว่าจอดอยู่พักนึงประมาณเจ็ดเดือนก็เลยขายให้กับพี่คนรู้จักกัน อ่า พี่ก็ซื้อต่อไปก็พอดีมีออฟ อ่าออฟบอกว่าเออออก
อ่าอ่าฮะ
Royal Enfield มาลองดูดิขับ ก็เลยบอกเออเอาออกมาก่อนก็เลยซื้อตาม
รุ่นนี้เป็นแบบสองสูบเรียงถ้าเรียงสามจะเป็น straight flush ตรงตัวเครื่องมีระบบระบายความร้อนแบบ oil cooler เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบเบาะตอนเดียวผมก็อยากดูหลายๆตอนก็เลยเอาไปปาดมาเลยมีสองตอนไม่ใช่นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนตัว handlebar ผมอยากจะแนะนำนะครับผมเวลาเลือกนะครับควรจะเป็น handlebar ที่แบบเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะฮะยาวกลางออกมาเพราะถ้าเกิดเป็นแบบกลมๆมีแต่ตรงกลางไอ้นั้นพวงมาลัยรถยนต์นะครับซึ่งซึ่งมันใส่กับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ก็คือมันเป็นอินเตอร์ตอนนั้นสีดำแดง
อืมซื้อตาม ดำแดงอ่ะที่ที่เคยเห็นในคลิปก่อนๆที่ก่อน
อืม เออเออ
เราทำกันก่อนนะเนี่ยตัวนี้จริงๆก่อนอันนี้เราทำคลิปกันเยอะอยู่แล้วแหละบางคนเขาก็รู้จักเยอะอยู่ผมหายไปพักนึงพักหลังมาเริ่มมีเวลาละเริ่มได้ขี่ได้ช่วงนั้นเจอโควิดด้วย
เออเออ เออมันมีช่วงโควิดอยู่พักหนึ่ง
โควิดไปไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ขับก็เลยลองโพสต์ขายโพสต์ขายเล่นๆก่อน
อื้อฮือ เดี๋ยวไม่ลื่น
ก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะขายหรอกก็คือลองโพสต์ขายดูแล้วพอดีมีน้องเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่มหาลัยแถวพิจิตรเขาก็ทักมาจริงๆก่อนนี้ผมก็ตามดูคลิปพี่อยู่นั่นแหละ
อะฮะอา
เขาก็เลยถามว่าทำไมพี่ยังขายเราก็บอกว่าพี่ไม่มีเวลาขับเลยเราก็เลยบอกว่าพบพี่ผมสนใจนะก็เลยถามว่าเออเราซ่อมเป็นไหมแต่งรถเป็นไหมรักรถไหมเราก็ถามเขาทุกอย่าง
ๆ อะฮะ
เพราะว่ารถคันนี้เราก็รักอยู่เหมือนกันอืม
อืม ๆ
เราก็บอกพี่ผมได้นัดอีกประมาณอาทิตย์หน้าน้องก็มาพาพ่อกับแม่มาดูรถ
อืม
มาดูรถเสร็จปุ๊บเขาก็โอเคก็เลยแบบของแต่งที่ผมมีอยู่ที่ผมยังไม่ได้ใส่ผมก็ให้น้องเขาไปหมดเลยนะเขาก็จบสดไปเลยจบสดไปก็ไม่ได้ขับอยู่พักนึง
ตอนนั้นเงียบไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้ขับเลยเออ
อ่าไม่ได้ขับอยู่พักนึงเกือบปีแหละครับแล้วสุดท้ายว่าคนเคยขับ
อา คนเคยขับเออ
คนไม่เคยขับแล้วอยู่ที่เอาดีกว่าแต่ใจอ่ะอยากได้ Triumph T หนึ่งสองศูนย์คิดไปคิดมาพอดีแม่บ้านเขาไฟเขียว
หมายถึงแม่บ้านที่บิ๊กซีใช่ไหม?
ไม่ใช่แม่บ้านแม่บ้านกูนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> จะซื้อใหม่ก็ซื้อเพราะว่าซื้อมาแล้วสามคัน
เออ
แล้วคันนี้ถ้าซื้อให้อีกถ้าขายอีกก็จะไม่ซื้อให้แล้วนะแต่เลยตัดสินใจ
เอ๊ะไม่จริงครับ ไอ้เหี้ยคันก่อนมันก็พูดอย่างงี้ กูจำได้
<laughs> พอไฟเขียวปุ๊บก็ไม่รอไม่ไม่รอละ
รีบคว้าไว้ก่อนเลย เออ
หนึ่งสองศูนย์ก็ไม่รอถ้าได้ได้ทีร้อยก็เอาไว้ก่อนก็เลยได้คันนี้มาครับ
ไปเจอคันนี้ได้ยังไง?
พอดีไปเปิดดูในเพจหลายๆเพจในพิษณุโลกนะฮะจริงๆก่อนที่เจอเพจในที่กรุงเทพจะเป็นขาวส้มอยากได้เพราะว่าไมล์เขาวิ่งอยู่ประมาณสองหมื่น
อืม อืม เออ
อืมก็พอได้อยู่
ม เออ ได้อยู่พวกเนี้ย
อ่าสองปลายๆได้อยู่แต่พอมาเจอไอ้น้องที่พิษณุโลกแล้วมันใกล้
อา
แล้วไมล์มันน้อยกว่าไมล์มันแค่หมื่นห้าเต็นท์น้องของอิดโมโตอ่าอิดโมโตก็เลยขับเข้าไปดูโอ้สวยก็โทรหาแม่บ้านแม่บ้านบอกว่าเดี๋ยวเขามาจำเลยเด้อก็โอนมาจำเลยหมื่นนะพอนั่งปุ๊บมันชอบเนาะทรงมันได้ขาถึงอะไรเขาจัดทรงเบาะอะไรมาให้หมดละ
ๆ ๆ ๆ อินโมโตอา เดิมทีเนี่ย ความจริงแล้วก็ชอบคลาสสิกอยู่แล้ว
ใช่จริงๆใช่
แล้วก็มอง Triumph มาตั้งแต่แรกก่อนที่จะซื้ออินเตอร์สิ ถูกต้องไหมล่ะ
ใช่จริงๆแล้วมอง
เออ
Triumph ตั้งแต่ก่อนที่จะซื้อไอ้เบนเตอรี่สามร้อยด้วยซ้ำอืมแต่ตอนนั้นเราคิดไว้ก่อนว่าเราจะขี่ได้ขี่ได้จริงเหรอจะขี่ไปเยอะขนาดนั้นจะขี่ได้นานขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
อาๆ ๆๆ อะฮะ
แต่พอได้มาขี่จริงๆปุ๊บมีเพื่อนขี่ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ณ ตอนนั้นน่ะ มันจะว่ายังไงดีอะ มันเหมือนกับว่าสังคมมัน ของเรามันรายล้อมด้วยพวกขี่ Naked กับสปอร์ต ณ ตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
อาจจะอ่า อย่างน้องอีกคนหนึ่งก็ขี่ Ducati
ดูคติอ่า
แล้วก็มี อาร์ หก เอ็น มีซี
อ่า
บี อาร์อ่า
อ่า
สายสปอร์ตทั้งนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ
ใช่ตอนนั้นจริงแล้วพอไปขับจริงๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ตัวตนไงอา
ไม่ใช่ รถพวกนี้คืออย่าง ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ที่ออกมาคือไอ้พวกนี้ต้องมันต้องไปแรงจริงๆแต่เรา
ก็คือมันเป็นรถที่ทำความเร็วอยู่แล้ว
อืมแต่อย่างเราสายชิลไง
อะฮะ
ไปเรื่อยๆไปได้หมดครับไปกับพวกล่าสุดที่เราไปอะไรนะเชียงคาน
อา ๆ
ก็ไปกันเรื่อยๆแต่อันนั้นเขามีแต่ละลองจากเชียงคานมาไปเที่ยวอะไรแล้วไอ้วัดตักมออะไรที่เราไปกินนั่นกัน
อ๋อตั๊กม้อ ตั๊กม้อ
อ่าแต่นี้เราก็ไปรถเล็กนะเขาแค่ขับแค่อะไรนะเจียโน่
เออ
ร้อยยี่สิบห้าซีซีใช่ไหมเจียโน่อ่าก็ไปกับเขาก็คือเราก็ไม่ได้ขับไว
ใช่ๆ ก็ไปด้วยกันได้อะฮะ
ก็ไม่ได้ขับทิ้งเออไปด้วยกันไปเรื่อยๆไปด้วยกันได้
อืม
อ่า
ก็คือพอหลังจากนั้นมาก็มาเป็นไอ้อินเตอร์ ใช่ไหม ก็เป็นตัวคลาสสิก
อ่า
แต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงอะไรที่แบบ เป็นช่วงที่ว่าเราคิดว่า เอ๊ะ คงจะไม่ได้ค่อยได้ขี่ก็เลยขาย
ขาย
แต่พอกลับมามีโอกาสอีกทีหนึ่งก็เลย
อืม
จัดเลย เอาตามที่เราเคยฝันไว้ตั้งแต่ทีแรกใช่ไหม
จัดเลย ตามที่เราฝันไว้เลยทีอ่าแต่
เออ
แถมไปเลยจบ
ตอนนั้นที่ว่าไปซื้อกับร้านของ อ่า คุณอิฐโมโตเนี่ย
อ่า
จบมาที่เท่าไหร่
ตอนแรกน้องเขาขายอยู่ที่สอง สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
อืม สองแปดเก้า แต่ทีเนี้ย
รู้จักการลดให้
อ่า ลดให้เหลือสองแปดถ้วน
<laughs> อ่า
<laughs> ก็ไม่ ไม่อะไร เพราะว่าเราถูกใจแล้ว
เออถูกใจแล้วก็ได้ได้ในคันนี้มา
อืมถูกใจแล้วก็ไม่อะไร เพราะว่าจะ อาจจะต่อราคาลงได้อยู่ แต่แบบไม่ได้อะไรมากมายเออ
อ่าอ่า
เขาก็แถมกระเป๋าให้อะไรให้
ตั้งแต่ได้รับคันนี้มาเนี่ยใช้มากี่เดือนถึงปีไหม
จะถึงปีแล้วครับเนี่ย
ใกล้ใกล้ถึงปีแล้วเหรอ
จะถึงปีแล้วครับ
เออ
จะถึงปีแล้ว แต่ช่วงนี้ได้ ได้ใช้บ่อย เพราะว่าเวลาเราไปทำธุระต่างอำเภอ เพราะว่าเราอยู่ อยู่อำเภอนครไทยมันจะไกลหน่อย
อืม
อืม เวลาไปทำธุระ เดี๋ยวนี้ไม่เอารถยนต์ไปละ เอามอไซค์ไปจบกว่า
ก็สะดวกกว่าน้ำมัน
สะดวกกว่า น้ำมันถูกกว่า
น้อยเออน้ำมันถูกกว่า
อ่า เอารถยนต์ไป ไปกลับก็พันหนึ่ง
เออ
อืม นี่ไป
ส่วนไอ้นี่ไอ้นี่ไปไปกลับเก้าร้อยเก้าสิบอ๋อไม่ใช่อ่ะ
ชุย อันนี้เอาไปกลับแค่ก่อนนั้นเนี่ยสี่ร้อยมั้ง
เออ
พักหลังมาเริ่มเหมือนน้ำมันเริ่มจะลงก็ร้อย
เติมก่อนเติมก่อนเข้าใจเข้าใจคุยไปไม่กี่นาทีเลยแห้งอีกแล้วระหว่างตอนที่ว่าได้รถคันนี้มาตอนนี้ก็เกือบปีแล้วใช่ไหมล่ะ
เติมเติมไปก่อน ใช่
การใช้งานเป็นยังไง
ยังไม่เจอปัญหาเลย
คือหมายถึงว่ามันการขับขี่คือตอบโจทย์เราเลยไหม
การขับขี่ดีเลย นิ่ง ถามว่านิ่งกว่าอินเตอร์ไหม นิ่งกว่า ด้วยราคาแล้วว่าศักยภาพของรถมัน
อ่าใช่ balance มันดี
อ่า แล้วก็ซีซีของมันก็เก้าร้อยซีซีเนาะ ออกตัวอาจจะรถหนักหน่อย แต่พอความเร็วมันได้ที่ปุ๊บ
เออเออเออ
มันก็ปกติละอืม
ก็คือระหว่างอ่าระระยะเวลาเกือบปีนี้ยังไม่เจอปัญหาใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เจอปัญหาครับ
เออ
มีปัญหาอย่างเดียวคือวันนี้ก็ไปทำธุระที่ต่างอำเภอมาก็เจอฝนตั้งแต่ตอนไป ออกไปตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ
อ่าฮะ
ก็ไปเจอทั้งฝนทั้งหมอก ตอนกลับเออเจอฝนอย่างเดียวเลย
ตั้งแต่ได้มาเนี่ยคือมีจุดไหนที่แบบว่าเราแต่งเติมของแต่งไปแล้วบ้างไหม
ตอนนี้ยังเลยครับ
ยังไม่มีใช่ไหมก็คือ
ยังไม่มี
ยังเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ไปรับรถมาเลย
ใช่ครับ
ทรงเดิม
ทรงเดิม เพราะว่าเขาทำมาให้หมดแล้ว กาดแข้งเลยใส่มาให้หมดแล้ว
อืม
แล้วก็ทรงท่อ ท่อบวบเราอยากได้แบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า เราทรงนี้อยู่แล้ว ก่อนอันนี้ที่เคยขับ Interceptor ใช่ไหมฮะอยากจะลองทำเป็นแบบว่า
อ่าฮะ
custom แบบตัดตูดทำนู่นนี่นั่นเลยอะ
อ่าใช่ custom
แต่ แต่พอเขาบอกว่าถ้าขับ custom อ่ะ เออ custom ไม่ใช่ custom
เออ
custom อ่ะ เวลาเราจะกลับมาทรงเดิมมันยาก
อ่ามันยากอยู่แล้วแหละเพราะมันตัดมันหั่นอะไรไปแล้วอ่ะเออ
มันยากอืมใช่ ก็เลยเห็นเพื่อนที่เขาขับ Triumph เหมือนกันที่อยู่โซนระยอง ที่นู่นเขาบอกว่าระยองส่วนมากหนักๆเลยจะ Triumph เยอะกว่าฮาร์เลย์เขาบอกว่าขับทรงลุงนี่แหละ ดีสุดแล้ว คือมันคลาสสิกสุดละ
มันคลาสสิกอยู่แล้วอ่า
อ่า ทรงลุงเขาเรียกว่าทรงลุง แถวแถวแถวระยองเขาเรียกว่าทรงลุง
เออ
แต่งแบบนี้นะฮะ ใส่กระจกแบบนี้
ทุกแถวแหละทุกไหนทุกแถวเห็นทรงนี้ก็เรียกทรงลุงหมดแหละชิบหาย
ทรงลุง ทรงลุงใช่ไหม
เออ
นั่นแหละทรงลุง เฮ้ยมันตอบโจทย์ได้เวลาเราทำความเร็วมันได้
อ่าได้อยู่แล้ว
เพราะซีซีมันเก้าร้อยเนาะ
ใช
อย่าง Interceptor มันหกร้อยห้าสิบ
่
แต่จริงๆหกร้อยห้าสิบมันพอมือไหม มันก็พอมือนะ
อ่าฮะ
ก็พอมืออยู่ แต่บางทีคือบางทีมันเป็นรถถนนแบบว่าสวนเลนกัน ถ้าเราจะอยากจะแซงอ่ะ มันทำความเร็วได้
แล้วมันนิ่งด้วยมันนิ่งด้วยอ่า
ดังอ่า มันดังใจเราเลยแบบอยากจะ ได้เลย ไม่ต้องไปจอดตูดละ
อืมเติมก่อนเติมก่อนคันนี้มันยังยังไม่ถึงปีใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้เรายังไม่เจอปัญหา
ใช่ ยังไม่เจอปัญหา
ถ้าเกิดว่าปัญหาเรื่องการใช้งานนี่น่าจะยังไม่มีแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ยังไม่มีเลยครับ
แต่ตอนนี้หลายคนน่าจะได้ข่าวกันอยู่แล้วสำหรับตัว Triumph เนี่ยนะว่าการ service เนี่ยราคาก็
ก็เอาเรื่องอยู่ เออ เอาเรื่องอยู่
อืม
แต่ตอนนี้คือยังไม่เจอใช่ไหมล่ะ
ใช่ ยังไม่เจอครับ
เออยังไม่เจอซึ่งเราก็ต้องรอดูต่อไปนะ
แต่
ว่า ภายภาคหน้าเราจะได้เห็นคุณมาโนอาจจะบ่นมาบ่นทีหลังว่าค่า service โหดอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอก ถ้าเกิดว่าเราดูแลดีอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะเออ
ใช่ดูแลดีไม่ค่อยมีครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ตามรอบตามอะไรไป อย่าไปลากรอบยาวแบบผมก็แล้วกัน
แต่ถ้าแบบว่า ถ้ามันมีปัญหาอะไรจริง ๆ มันมีอะไหล่แท้นี่ อะไหล่แท้แกะ
เขาเรียกว่าแท้ถอดเออหาแท้ถอดใส่ดีกว่าเออ
แท้ถอด <chuckles> กำลังดังเลยใช่ไหม ในใน
ใช่
ในยูทูบ ในข่าวอะไรกำลังดังอยู่นะครับอะไหล่แท้ถอด
ใครที่เล่น Triumph อยู่แล้วอะคือน่าจะรู้กันอยู่แล้วเรื่องทั้งเรื่องค่า service ค่าอะไหล่อะไรพวกเนี้ยราคามันสูง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกชิ้นเราจำเป็นจะต้องไปซื้อของแท้จากศูนย์เสมอไป เราเราจับพวกของแต่ละไอ้แท้ถอดก่อนก็ได้
แท้ถอด
แต่มันก็อาจจะยังมีบางบางจุดบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าจำเป็นจะต้องเข้าศูนย์
ถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ เข้าศูนย์ได้
ใช่อันนี้ต้องทำใจ
แต่ทีนี้ก็มีอย่างมีเพื่อนเขาก็แนะนำมาว่า ถ้าอยากขี่ ขี่ไปเลย
อืม
เออ ถ้าอยากจะทำมันมีอู่ที่เขาแบบว่าเขาทำได้จริง ๆ ไม่ต้องเอาอามีมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น
อู่นอกมันมีอู่นอกก็มี
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พันสองพัน นี่ผมไหวอยู่นะ พอไหวครับ แต่เพิ่งเปลี่ยน Scoopy i ไปแค่ ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท <chuckles>
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย เพิ่ง
แต่เราก็ต้องเข้าใจรถมันใหญ่ใช่ไหมล่ะเออ
อาเข้าใจอารมณ์อ่า
เคยจ่ายสองสามพันมาแล้วยังไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
อย่างงี้ผมพอ อืมใช่ อืม จ่าย พันห้า จ่ายมาแล้ว
ใช่ แค่คืนเดียวด้วย
<chuckles> ไม่ถึงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันถ่ายน้ำมันคน
<laughs>
น้ำมันเครื่องคนละอย่าง
เออ
มันก็ไม่มีอะไรมากครับ การขับขี่ดี
อืม
บาลันซ์ดี
แล้วตั้งแต่ได้มาเนี่ยตอนนี้ขี่ไปไกลสุดที่ไหนบ้าง
เชียงคาน
เชียงคาน
ใช่ครับ เชียงคาน
ตกไปตอนนั้นก็
สามร้อย กว่าโล
ก็ไปด้วยกันที่แหละแต่จำไม่ได้ว่ากี่กิโลนะประมาณสามร้อยโลใช่ไหม
อา ที่ดูจาก จี พี เอส ที่เราเปิดดูนะครับ
เออ จำไม่ได้เหรอ
จากพิษณุโลกไปเชียงคานมา สามร้อย กว่าโล
อืม
แต่เราก็ขับไปนู่นไปนี่กันอีก
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ขากลับอีก สามร้อย กว่าโล
ก็ตีสักหกร้อยแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมการขับขี่อ่ะสบายสบาย
หกร้อยตีสัก เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย นั่นแหละ
ขากลับเจอฝนด้วยใช่ไหม
เจอฝนตลอดทางเลยครับ
อืม
พายุอะไรวิภา พายุวิภาเข้าพอดี
ใช่ช่วงวิภาตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นี่ก็มีอีกพายุลูกหนึ่งเข้า
พายุอะ
ไอ้อะไรคันกีเข้า
คันกี <chuckles> ชื่อพายุแม่ง
เออ ใครเป็นคนตั้งวะ
<chuckles> ตอนนี้เริ่มคันแล้วเนี่ย อ้อ
ออกทริปเรียกกำลังมี panic ไหม
เหมือนจะเป็นเดือนหน้านะ
อ่าอันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์เลยนะว่าเดือนหน้านี้กำลังจะมีทริปไปทับเบิก
ทับเบิก
ใกล้ๆใกล้ๆเออ
จริง ๆอยากจะไปกว่า ไกลกว่านี้แหละ ยะลา ปัตตานี ตุรกี ไปมาหมดแล้วครับผม
<laughs>
ก็อยากไปไกลกว่านี้แหละ แต่บางที
อืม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 
แต่อย่างน้อยต้องหยุดสี่ วันถึง ห้า วัน ถ้าไปไกลขนาด
ซึ่งเวลาเราอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมล่ะ
เออใช่ เพราะว่างานเรามันหยุดได้เต็มที่แค่
อืม
สี่ วัน
แล้วอย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษารถของเราตอนเนี้ย ที่แบบมีอยู่ตอนเนี้ยที่เราทำอยู่ทำอะไรบ้างไหม
ตอนนี้การดูแลรักษารถเหรอ
อืม
แทบไม่ได้ดูแลอะไรเลย ข้างบ้านเขาดูแลให้
<laughs> แม่งล่าสุดล้างโซ่เครื่องโซ่ก็ทำให้นะเออ
<laughs> เออ ข้างบ้าน ข้างบ้านดูแลให้อย่างดีเลยครับผม บางทีข้างบ้านก็เอาไปขับเล่นให้ด้วย
<laughs>
เพราะบางทีเราไม่ได้ขับ สอง อาทิตย์ อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องจอดทิ้งไว้นานๆเอ่อมันไม่ดีเพราะว่าอย่าง
อืมต้องขับมั่ง อาต้องขับบ้างนะครับ
Triumph เนี่ยผมเคยเจออย่างที่บอกว่าบางครั้งจอดทิ้งไว้แบตหมดแล้วแบตเสียเนี่ย
อา
กับ Triumph เนี่ยคือเปลี่ยนแบตอย่างเดียวมันไม่หาย มันต้องไปแก้ที่กล่องด้วย
อืม อ
และไอ้การแก้ที่กล่องบางทีช่างข้างนอกทำไม่ได้จำเป็นจะต้องไปหาศูนย์อย่างเดียวค่าใช้จ่ายก็ธรรมดารถยุโรปอ่ะ
ืม แต่พิษณุโลกมีศูนย์ก็โอเค
เออมีศูนย์
อืมเราพอมี service มันอยู่แล้ว จะดูแล เพราะว่าดูท่าแล้วคันนี้จะไม่ขายแล้วแหละ
จ้ะก็รอดูต่อไปนะ
<chuckles> ไม่ขายแต่จะซื้อเพิ่มนะครับ
นี
จะซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งครับ
่
หวาน
อย่างเมื่อกี้นี้ที่ถามไปเกี่ยวกับเรื่องการแต่งรถคือเรายังไม่มีอะไรจัดทรงอะไรไปใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถอังกฤษอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า อืม
แน่นอนอะเรื่องการแต่งกายมันต้องมีเข้ามา
ใช่ครับ
มีเปลี่ยนแปลงการแต่งกายอะไรของตัวเราเองบ้างไหม
มีครับอันดับแรกก็มีเสื้อตัวนี้
นี่อ่าดูวินเทจหน่อย
อ่า ก่อนอันนี้จะ ก่อนอันนี้จะใส่แบบว่าเป็นเสื้อแบบว่าทรงสปอร์ตอ่ะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวนี้ไปเลยฮะ
เออดูสปอร์ตสปอร์ตอ่า นี่อ่า
อันนี้ซื้อมาไว้ก่อนที่จะซื้อ Triumph นะ
นี่
ซื้อไว้รอเลยฮะตอนนี้ยอมรับว่าตัวนี้อุ่นมากนะเจออากาศหนาวๆเย็นๆอุ่น
อืม อันนี้ก็คือแบบเป็นแบบ
อ่า
ให้มันดูเข้ากับรถใช่ไหม
เข้ารถใช่แล้วก็ถุงมือใช่
เออ ต้องเปลี่ยนเลยแนะนำเลยต้องเปลี่ยน
อันนี้ไม่เหมาะใช่ไหมฮะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะครับยังดูสปอร์ตไปหน่อยแต่ความจริงก็ใช้ได้
สปอร์ตไปใช่ไหม อ่าใช้ได้แล้วก็
<laughs> รองเท้ารองเท้ารองเท้า
รองเท้าจริงๆมีรองเท้าหนังอยู่แล้วแต่วันนี้ใส่คู่นี้ไปทำธุระมาก็เลย
อ๋อ
ใส่คู่นี้
มันคล่องตัวหน่อย
อ่าคล่องตัวหน่อย
โอ้
ถ้าใส่รองเท้าหนังมันจะเข้าออกลำบากหน่อยแล้วก็มีหมวกหมวกผมจะมีเยอะหน่อยน่าจะมันเจ็ดแปดใบแต่ใส่จริงๆใส่อยู่สามใบครับ
คือบางครั้งคนเราอ่ะ มันอาจจะไม่รู้ว่าจัดทรงยังไงให้เข้ากับรถ
อืม
อย่างว่าครับคือสไตล์คลาสสิกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นของพวกรถแนวคลาสสิก roadster มันก็จะมีอยู่หลายแบบเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยที่จะเลือกหยิบจับการแต่งกายนะ ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกไม่รู้จะแต่งแบบไหนก็ดูแบบนี้เป็นตัวอย่างก็ได้เช่นกันอย่างช่อง
ใช่
Outer Biker เนี่ยมันก็จะมีหลายคนนะที่แบบว่าแต่งกันแบบ แต่ว่าส่วนมากจะอยู่ในโทนโทนเดียวกันหมดนี่แหละ
อ่าครับใช่ ใช่
เอ่อโทนแบบว่าวินเทจเรโทร
อืมแนววินเทจแนวคลาสสิกก็จะมีทรงแบบคาเซ่เลเฟอร์
อืม cafe racer
คาเฟ่คนเขามาชอบจริงๆแบบสไตล์แบบนี้ใส่โม่งใส่อะไรอย่างเงี้ยการแต่งตัวมันจะคล้ายๆกัน
บางที <coughs> อืมคือเข้าใจว่าบางคนเนี่ยพอได้รถมาเนี่ยมันก็จะจะมีการจัดทรงลงล้อตกแต่งรถให้ดูดูสวยงาม
อืม
อันนั้นเข้าใจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคนที่มีรถสไตล์นี้ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะเกี่ยวกับเรื่องสไตล์การแต่งตัวเนี่ย
ใช่ครับการแต่งตัวต้องให้เข้ารถด้วย
เออ อยากให้มันเข้ากัน มันก็จะดูดีทั้งตัวรถแล้วก็ตัวคน
อืม
รถส่งคน
อืม
คนส่งรถ
Outer Biker ต้องเท่ครับผมไม่หล่อเราไม่ว่าว่าเราไม่เท่เราไม่ยอมนะครับผม
ถูกต้องฮะ
อืมชีวิตเราต้องเท่ไว้ก่อนทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ได้ไงเพราะกูเท่ไงถ้ากูไม่เท่กูใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้
สุดท้ายเลยถ้าสมมติถ้าจะต้องซื้อคันใหม่ หรือว่าเปลี่ยนคันจะจะเป็นคันไหนครับ
Triumph เหมือนเดิมฮะแต่เป็นตัว
อ่ะ
Scrambler
อ๋อ Triumph ตัว Scrambler
อ่าจะซื้อเพิ่มฮะตกคันนี้จะไม่ขายจะซื้อเพิ่มจะปั้นลูกให้มาขับด้วย
Scrambler นี่ มันก็จะมีตั้งแต่ตัว เก้าร้อยตัวพันสองเล็งตัวไหนไว้
อ่า เก้าร้อยก็พอครับ
เออ แต่ เก้าร้อย มันดูคลาสสิกกว่า
ก็แค่เก้าร้อยก็พอมือแล้ว
เออ
เราไม่ได้ไปแข่งขันเอาเร็วไปซิ่งอะไรใคร
อ่าฮะ อย่างตัว Triumph Scrambler นี่ตัวพันสองผมก็รู้สึกว่ามันมันมันสูงไปหน่อย
ใช่
ตัว เก้าร้อย นี่กำลังดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยังมีความคลาสสิกหลงเหลืออยู่บ้างนะ ก็ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ
อืม
<laughs> ว่าจะมีการขายเกิดขึ้นหรือเปล่า
รถยนต์นี่แทบไม่แทบไม่จับเลยฮะทุกวันเนี้ยไม่จับเลยอ่ะแบบ
อ่าฮะ เพราะว่าเมียเอาไปใช้
เมียก็ไม่ใช้ด้วยเมียกลับมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราไปซะละก่อนเวลาเที่ยวไหนแฟนเป็นคนที่แบบว่าชอบว่าชอบความสะดวกสบาย
<laughs> อืมอืมอืม
แต่ตัวเองอ่ะลืมไปว่าตัวเองเป็นคนเมารถเวลาไปรถยนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยไปถึงที่ปุ๊บเขาจะไม่ enjoy ในการเที่ยวกับเราละ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาเมารถ
อืม
ไปถึงปุ๊บเขาจะขอนอนก่อนขอนอนก่อนเลยตั้งแต่เขามาซ้อนท้ายคันนี้ปุ๊บเขาบอกว่าไปไหนไปกันได้เออเออเวลาเราไปเที่ยวอยากให้แฟนเรา
เออ
enjoy กับเราไม่ใช่ไปถึงไปนอนไม่ใช่
อื ม
อืม
พอมันได้ซ้อมมอเตอร์ไซค์มันได้ชมวิวทิวทัศน์ตลอดทางไง
อ่าได้รู้ว่าตัวเอง อา แล้วก็ไปครั้งแรกที่ไปเชียงคานนะครับ
เออ
ถ่ายรูปตั้งแต่นครไทยยันเชียงคานครับ
<laughs>
อืม ขับไวก็ไม่ได้ ไม่กล้าขับไว เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงรถอีก
<chuckles>
เขาชอบ แล้วเขาก็มีความสุข
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังมองรุ่นนี้ไว้บ้างไหมกำลังจะซื้อตัวเนี้ยมีอะไรแนะนำหรือว่าจะบอกเขาบ้างไหม
ใครที่สนใจ T ร้อย หรือว่า T หนึ่งสองศูนย์ ก็ได้ แต่ถ้าคนที่แบบว่า
อืมอืมอืม
เออ ขับ ไม่ได้ขับไวเลย ไม่แข่งขันอะไรกับใครจริง ๆ T หนึ่งสองศูนย์ จะไม่จำเป็นก็ได้ T ร้อย
อืมอืม
ก็พอนะครับ อืมฝากไว้เพราะว่าอา
อืมพอมือเหมือนกัน
พอมือเหมือนกัน ไปได้เหมือนกัน ถึงเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้ไปแข่งขันอะไรกับใคร ก็แค่นี้ถึง เราไปเรื่อย
อืมอืม
ๆ ต้องสำหรับคนที่ชอบแบบว่าไปเรื่อย ๆ นะครับไปแบบว่า
อ่าฮะอ่าฮะ กินแล้วขี่ลงชมวิวอ่า
ชมวิวอา ถึงจะอยากจอดก็จอดพร้อมกันได้ ไม่ใช่ว่า เออเร่ง
เออ
จริง ๆ อะ จุดหมายอะมันไปถึงพร้อมกันอยู่แล้วแหละ
อืม
ถึงใครจะไปช้าไปเร็วก็ถึงที่เดียวกัน
อืม
เออ คือเรามุมมองคือความปลอดภัยก็ต้อง
อ่าใช่ใช่
มองไว้ด้วยนะครับผม ความปลอดภัยก็ต้องมองไว้ด้วยว่า ไม่ใช่ว่า เออ เพื่อนถึงแล้วอีกคนยังไม่ถึงไป เออ ไปรถล้มอยู่ข้างทาง อะไรอย่างเงี้ย มัน
อืม
มันต้องมานั่งรอกัน
พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบกำลังมีอ่าข้อเปรียบเทียบระหว่างตัว T ร้อยกับตัว T ร้อยยี่เนี่ยก็สามารถจบที่ตัว T ร้อยได้เช่นกันนะ อาจจะแบบไม่ต้องบีบคั้นตัวเองเพื่อที่จะเอาไปเอาตัว
อืม
T ร้อยยี่ก็ได้ T ร้อยก็เพียงพอต่อการใช้งานเช่นกัน อย่างที่คุณโนดบอกอ่ะการใช้งานของตัว T ร้อยอ่ะมันเพียงพออยู่แล้ว
อือ ๆ
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงความแตกต่างของ T ร้อยยี่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ
ใช่
รถทรงเดียวกันเลย
ทรงเดียวกันเลยครับ
ใครดูไม่ออกนี่หรือว่าดูไม่เป็นเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยนะ
ถ้าเป็น T หนึ่งสองศูนย์ จะมีดิสหน้าคู่
อันนี้หน้าคู่หลักๆเลยอ่ะเออ
อาถ้าหลัก ๆ เลย อา
ภายในของ T ร้อยยี่ก็จะมีอะไรระบบต่างๆ
ใช่
เพิ่มเข้ามา
อืม
เออแค่นั้นเอง
ระบบอุ่นมือ อะไรเงี้ย มีครบหมด
เออมี cruise control
อา แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเรา มือเราเย็นเราก็เป่าก็ได้ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็อุ่น <chuckles> อา ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหม
อ่ะ
อังไฟก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออสุดท้ายก็สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ก็สามารถจบที่ตัว T ร้อยได้เช่นกันอย่างที่คุณมาโนชเล่าให้ฟังว่าอ่าข้อดีมันมีอะไรบ้าง ส่วนข้อเสียเขาอาจจะยังใช้ไม่นานมาก อาจจะแบบยังไม่เจอ
อืม
นะครับผมส่วนเรื่องการ service อย่างที่เราบอกไปอะราคามันสูงจริง แต่มันก็อาจจะสามารถหาสิ่งที่มันทดแทนได้ แล้วก็เรื่องการแต่งรถเราไม่ได้ว่าแล้วก็ไม่ได้ห้ามเรื่องสไตล์การแต่งรถนะฮะแต่งรถแล้วก็อยากให้
แต่งกายด้วย
ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวของตัวเองด้วยนะครับ
<chuckles>
มันจะได้มีความ matching กันระหว่างคนแล้วก็รถที่เราขี่
แล้วเวลาไปถ่ายบนเขาเดี๋ยวนี้มันมี
เออ มันมีมันมีช่างภาพเยอะ
อาเห็นเปล่า ช่างภาพถ่าย บางทีแต่งตัวถ่ายออกมา อุ๊ย เหี้ย รถยังสวย แต่ใส่อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออเออ
มันก็มี เพราะเราเคยเจออยู่ เราเคยไปถ่ายแบบ แต่เราใส่เสื้อธรรมดา ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้ไป
อืมอืมอืม
มันไม่เหมาะกับรถว่ะเออ
แม่งไม่เหมาะเลยว่ะเออบางครั้งถ่ายรูปเรากลับมาดูรูปตัวเองออกมาไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกูไปยืมรถใครเข้ามาขี่อ่ะ
อืมอืม เออ
อ่ะใช่ใช่ไหม
บางที เออ มัน บางทีใส่เสื้อก็ไม่เหมาะมีอยู่มีรูปอยู่
เพราะว่าผมเคยได้ยินข่าวข่าวหนึ่งตอนนึงแต่แต่ตอนนั้นเป็นข่าวเกี่ยวกับ Interceptor
อา
เขาบอกว่ารถเขาโดนขโมย แล้วเขาประกาศแล้วมีพลเมืองดีไปจับได้
อา
เพราะมันผิดสังเกตอะไรรู้ไหมไอ้คนขี่แต่งตัวเหมือนไม่เป็นเหมือนไม่ใช่เจ้าของ มันก็เลยโดนจับได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะมาขโมยรถ
อืม
Triumph ของคุณมาโนชก็แต่งตัวให้มัน
อืม
matching กันหน่อย
<chuckles>
ไม่ใช่จับได้ยากขึ้น ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากการติดตามรับชมไว้ด้วยนะสำหรับรายการของ Why Bike ทำไมต้องคันนี้ ในคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไร หรือว่าเป็นใครที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ฝากติดตามช่องของ Outer Biker ไว้ด้วยนะครับ
Outer Biker นะครับผม
อ่า Outer Biker
ต้อง Outer Biker นะครับ เพราะว่า Outer Biker เราไม่ได้เน้นแค่ว่าจะเป็น Triumph หรือว่า Interceptor
ทุกรุ่นนะ
ทุกรุ่นครับผม
จะพูดถึงทุกรุ่นแล้ว
อืม
ก็คือเราอยากจะสอบถามคุยกับผู้ใช้งานจริงในรุ่นนั้นๆ บางครั้งข้อมูลต่างๆในของรถเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้นอกเหนือจากใบโบรชัวร์ที่เราได้อ่านกันตามศูนย์ ซึ่งการได้พูดคุยกับประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงอ่ะจะบอกเราได้ดีกว่า มีข้อมูลอะไรตรงไหนที่มันผิดพลาดไป หรือว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะเสริม หรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์เข้ามา
ติชมได้นะครับ ติชมได้
อ่าแต่อย่าติเยอะนะเดี๋ยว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 สำนึกผิดไม่ทัน
อืม แต่ติ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เจอผมออกช่องบ่อยแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้ผม
ต่อไปก็จะมีคลิปท่องเที่ยวแทรกเข้ามาด้วยต่อไปเนี้ยอืม
อ่าใช่ครับผม อย่าง เอฟ ซี ผมที่เคยเข้ามาหาตอนที่ผมขับ Royal Enfield นะฮะ ผมอาชีพขายโทรศัพท์มือถือใช่ไหม เขาก็มาเจอผมที่ร้านบอกว่า
อ่า
เอ้าพี่ อันนี้คลิปพี่เหรอ ใช่
เออ
ผมซื้อรถเพราะพี่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพี่บอกพี่ขายไปแล้ว
<chuckles>
ตอนนี้พี่กลับมาขับแล้วนะฮะ อยากให้ เอฟซี
อ๋อ
กลับมาดูช่องพี่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
อยากให้ติดตามเหมือนเดิม จริงก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่าจริงๆผมไม่มีเวลาขับจริงๆ
<chuckles>
แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีแล้ว เริ่มมีเวลาขับ อยากจะใช้ชีวิตแล้วตอนนี้ ตอนนี้เนาะ แบบเจอบางคนที่แบบเพื่อนรู้จักกันอะ
อืมอืมอืม
อยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์มาขับด้วยกัน
อ่าฮะ
เจออีกทีแบบเป็นโรคแบบอะไรที่แบบว่ามันที่ไม่น่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย
อ่า บางคน บางคนก็ขี่ไม่ไหวแล้วมันก็มีใช่ไหมอืม
อืม ขี่ไหวแต่แบบเขาเป็นโรคอะไรแบบอย่างนี้แบบรู้สึกว่าเอ้ยเหี้ยมันเดี๋ยวนี้มันตายกันไวจังวะ ตายกันง่ายเกิน ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
สุดท้ายนี้ขอฝากกด subscribe ให้กับช่อง Outer Biker ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอเค
ครับผม
ขอขอบคุณด้วยนะเนี่ยอ่าขอบคุณคุณแม่แอดพ่อม่านด้วยนะครับที่สนับสนุนไฟต่างๆ
อืม อืม
วันนี้คือวันนี้ดูดีขึ้นมากๆ
อืม อา
คิดว่าน่าจะได้จัดฉากแบบนี้แหละ ในการถ่ายช่วงกลางคืน
อา
ช่วงเย็นก็จะมีอีกแบบนึงก็แล้วแต่ความสะดวกของคนที่จะมาร่วมรายการด้วยอืม
อืมอา เติมน้ำปานะก่อนนะครับแม่ครับ
เนี่ยเราเดี๋ยวรอรอเงินสปอนเซอร์จากแม่แอดด้วยแหละ
ไม่ ฮะ
อืม
แม่จะให้พ่อบ้านเราก่อน <laughs>
อยากให้แม่แอดส่งสปอนเซอร์มาสักคลิปละคลิปละพันสองพันก็ยังดีนะ ใครที่แบบเป็นญาติแม่แอดเป็นลูกชายแม่แอดฝากกดแชร์ให้ถึงแม่แอดด้วยนะครับผม
ขอโทษ